หมดเลยชื่ออะไรเราชื่ออะไร
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับ
ชื่ออะไร
มันเป็นกฎของบริษัท
ชื่ออะไรก็บอกดิเขาถามว่าชื่ออะไร
แล้วพี่แล้วผมทำตามหน้าที่ครับ
ชื่ออะไร
ผมมาส่งอาหารให้พี่
ถามว่าชื่ออะไร ก็อยากรู้ว่าคนอื่นเขาขึ้นแต่เธอบอกไม่ขึ้น
ผมก็ขึ้นไม่ได้เหมือนกันครับพี่
ก็อยากถามว่าชื่ออะไรไงทำไมมาตรการมันไม่เหมือนกันหมดทุกคน
พี่ฟังผมก่อนนะ พี่ใจเย็นๆครับ
อย่าไปไกล
ก็บริษัทเขาออกมาว่าห้ามไรเดอร์ ขึ้นตึกหรือขึ้นอาคารที่พักอาศัยของลูกค้า ให้ลูกค้าลงมารับด้านล่าง
แต่ติ๊กไปแล้วนะเมื่อกี้ว่าต้องการที่จะไม่อยากที่จะสัมผัสของ
ครับก็ผมเข้าใจก็เขาหมายถึงว่าให้แขวนเอาไว้หรือตรงไหนไม่ใช่ว่าให้ขึ้นไปบนตึกพี่เข้าใจผมด้วยนะครับ
สรุปชื่ออะไรจะบอกได้หรือยัง
เบนซ์รหัสของผมคือเบนซ์
บอกชื่อ
HKT 872
บอกชื่อ
ครับ
บอกชื่อ
ไม่พี่ผมทำตามหน้าที่ครับ
กูสั่งมาวันนึงแล้ววันนี้
จริงพี่จริงผมห้ามไรเดอร์ ขึ้นตึกหรือขึ้นอาคารที่พักอาศัยของลูกค้า ให้ลูกค้าลงมารับด้านล่าง
แต่ติ๊กไปแล้วนะเมื่อกี้ว่าต้องการที่จะไม่อยากที่จะสัมผัสของ
ครับก็ผมเข้าใจก็เขาหมายถึงว่าให้แขวนเอาไว้หรือตรงไหนไม่ใช่ว่าให้ขึ้นไปบนตึกพี่เข้าใจผมด้วยนะครับ
สรุปชื่ออะไรจะบอกได้หรือยัง
เบนซ์รหัสของผมคือเบนซ์
บอกชื่อ
HKT 872
บอกชื่อ
ครับ
บอกชื่อ
ไม่พี่ผมทำตามหน้าที่ครับ
กูสั่งมาวันนึงแล้ววันนี้
จริงพี่จริงผมไม่ได้โกหก
มีปัญหาทุกเรื่องเลยเวลาตัดจ่ายผ่านบัตรเครดิตแบบนี้จะไม่ส่งบ้างจะแขวนเอาไว้บ้างแต่ถ้าเกิดจ่ายเงินสดนะแม่งรอถึงเที่ยงก็ยังรอกูอุตส่าห์ดีตัดผ่านบัตรเครดิตนะเว้ย
พี่ครับผมทำตามกฎของบริษัทจริงๆครับ
มึงทำไม่ชัวร์นะเดี๋ยวถ้ากูรู้ว่ามึงไปส่งใครถึงห้องนะเดี๋ยวมึงโดน
ไม่มีครับ
วางไว้
ครับ
ใส่หัวไป